สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวการซ่อมโซฟาด้วยตัวเองกัน โซฟามีรอยแตกร้าวเราอยากได้ของใหม่เราสามารถซ่อมตัวเองได้โดยการซื้อของที่แอปสีส้มวันนี้เราซื้อมาฟองน้ำขนาดหนาประมาณ ครึ่งเซน 0.5 แล้วก็ซื้อหนัง แบบหุ้มโซฟาเกรดไหนเราก็เลือกมาวิธีนี้คือการทำได้ง่ายๆพ่อบ้านหรือแม่บ้านก็ทำได้ด้วยตัวเองสามารถทำด้วยวิธีลัดง่ายๆดูตามเลยอย่างที่หนึ่งเลือกซื้อหนังวัดขนาดให้เรียบร้อยตัดให้เรียบร้อยเผื่อไว้ด้วยนะเผื่อเราต้องชิดมุมยัดอยู่ใต้โซฟา ครั้งนี้พ่อบ้านขอเลือกหนังโซฟาแบบเหมือนของเดิมเลยสั่งแบบนี้มาเป็นหนังลายขนุนหนา หมดค่าหนังหุ้มโซฟาชิ้นนี้ไปประมาณ400กว่าบาทถือว่าคุ้มเลยแหละ สั่งตัดมา4 เมตรสิ่งที่ขาดไม่ได้คือตัวแม็กยิงบอร์ดห้ามขาดเลยนะพระเอกของงานไว้ยิงอุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้ก็สามารถซ่อมได้แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องหน้ากว้างของหนังโซฟานะเกือบทุกร้านหน้าค่อนข้างกว้างเลยหุ้มได้เกือบหมด เราก็ต้องมาเอาขอบเก็บแม็กให้เรียบร้อยเพื่อเพิ่มความหนาเพราะเราจะต้องเอาขอบชิดอยู่ใต้โซฟาแม็กเก็บขอบเพิ่มความหนาเฉพาะด้านที่เราเอาไว้ยิงแม็กบอร์ดนะจะได้เพิ่มความหนาโซฟาจะได้ไม่ขาดในอนาคตเก็บขอบเสร็จแล้วลักษณะจะเป็นแบบนี้เห็นไหม แล้วเราก็ยัดเข้าไปใต้โซฟาด้านในกันแล้วเราก็เอาส่วนมุมที่เราเย็บไว้แล้วยัดเข้าไปด้านในพนักพิงเห็นไหมทุกโซฟาจะมีด้านในอยู่เราก็ยัดเข้าไปเผื่อไว้ด้วยนะแล้วเราค่อยยัดเข้าไปดึงให้ตึงใครจะมีวิธีอื่นก็แล้วแต่ความถนัดนะบางคนอาจจะต้องเปิดโซฟาด้านล่างแต่ครั้งนี้พ่อบ้านขอทำแบบวิธีลัดง่ายๆสามารถซ่อมได้เหมือนกันอยู่ที่การดึงให้ตึงและแม็กให้อยู่เท่านั้นเองส่วนด้านในพนักพิงจะมีไม้ที่เป็นแนวยาวสามารถเอาแม็กยิงบอร์ดยิงให้สนิทได้เลย
โอ้โอโชกุนมาช่วยคุณพ่อครับ นี่คือความภูมิใจของเรา
มาต่อกันหลังจากที่เราดึงเข้าไปด้านในแล้วเผื่อไว้แล้วเราก็ได้เห็นแนวไม้แล้วเราก็ใช้แม็กยิงบอร์ดยิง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 ไปตามแนวให้แน่นบางคนอาจจะหุ้มหนังได้เลยแต่พ่อบ้านครั้งนี้ขอเอาโซฟาลองเพื่อความหนาแน่นเสร็จแล้วลักษณะจะเป็นแบบนี้ตึงแล้วก็ยิงเก็บขอบให้เรียบร้อย นี่อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เพราะเป็นมือสมัครเล่น DIY เป็นการประหยัดแบบทำง่ายๆด้วยงบประมาณทั้งหมดที่จ่ายไปทั้งนี้900 บาทเองดีกว่าเรียกช่างซ่อมมา 7,000 กว่าบาทเชียวนะนี่ก่อนและหลังเป็นไงล่ะ ใช้ได้เลยแหละตัวขวาคือตัวแรกที่ทำอาจจะยุ่งเหยิงหน่อยแต่ตัวซ้ายเริ่มเข้ามือเลยเรียบร้อยเลยค่าฟองน้ำ200 กว่าบาทค่าแม็ก200 กว่าบาทและค่าหนัง4 เมตรอีกประมาณ400 กว่าบาทรวมส่งแล้วประมาณ900ใช้ได้เลยแหละกดติดตามด้วยนะ